เทศในวงปฏิบัติเก็จะเทศไปกว้างขวางให้เสียเวลาเวลามากมายเทศยน่นลงมาในจุดสําคัญสาคัญเป็นเทศเรื่องทุกข์อะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ภูเขาก็เป็นภูเขาดินฟ้าอากาศก็เป็นดินฟ้าอากาศจะกว้างขนาดไหนสิ่งนั้นไม่ใช่ทุกข แม้จะอยู่ในบ้านในเรือนในตึกในห้างถึงนั้นก็ไม่เป็นทุกข์อยู่ในสถานที่ใดสถานที่นั้นนั้นไม่เป็นทุกข์สมบัติเงินทองไม่ได้เป็นทุกข์สิ่งของมากน้อยที่เป็นกรรมสิตของเราไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แต่โลกประหกัวในสิ่งที่ไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวไม่ยอมสนใจไม่ยอมคิด พราะฉะนั้นจึงโดนกันอยู่เสมอแล้วหาทางแก้ไขเอาตัวรอดไปไม่ได้นี่โลกเราก็มาโง่ตรงนี้มีใครจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถอย่างพระพุทธเจ้ายังไม่มองเห็นใครว่าชี้ถูกจุดแห่งทุกแห่งทุกที่ถูกจุดที่แก้ทุกชี้ลงที่ไหนชี้ลงในเบญจขันธ์ของเรานี้กับใจนี่เป็นหลักสําคัญนี่แหละ สถานที่ทุกเกิดเกิดที่นี่ทันวะเพราะสาเหตุที่จะทําให้ทุกเกิดก็มีอยู่ที่นี่วิบากที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุคือธาตุขันของเราก็มีอยู่กับตัวของเราที่เรียกว่าร่างกายนี่เป็นวิบากคือผลของสิ่งที่ผิดขึ้นมาได้จากที่เหลวอริชาตันหามันผิดให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามเรียกว่าวิบากก็อยู่ที่ตัวของเรา ผู้ที่จะผิดทุกให้เกิดขึ้นโดยลําดับลําดับพานในจิตก็เกิดขึ้นภานในจิตนี่เองไม่ได้เกิดทันทีพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รบกันที่นี่ให้รู้กันที่นี่ลบปีกปีกตัวด้วยอุบายสติปัญญาทุกแง่ทุกมุมต้องลบปีกกันที่นี่ต่อสู้กันที่นี่ให้เข้าใจกันที่นี่แก้กันที่นี่พ้นกันไปจากที่นี่ไม่พ้นที่อื่นนี่เพราะอย่างนี้ ขณะที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นนี่ไม่ค่อยจะได้สติสตังกันถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติและเป็นผู้ที่เคยพิจารณาอยู่แล้วจิตใจจะว่าวุ่นขุนมัวกระวนกระวาไปกับทุกข์เสียทั้งหมดทุกเลยฉุดลากเอาจิตใจไปทั้งรวงเอาเข้าไปในกองทุกนั้นทุกเผาจิตให้เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งกว่าเรื่องของทุกในขันได้อีกนี่เพราะความไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติ ที่นี้เราจะตำหนิใครก็ตำหนิไม่ได้ตำหนิไม่ลงเพราะมันเหมือนเหมือนกันใครอยากจะพ้นใครอยากจะจะหลีกลีดตัวออกแต่มันไปไม่ได้เพราะความรู้ความฉลาดไม่มีอุบายวิธีไม่มีเพราะไม่ได้ศึกษาหนึ่งเพราะการศึกษาและการปฏิบัติยังไม่มีความสามารถนะ่ยจำเป็นก็ต้องยอมรับทุกมั่างน้อยเียงอะไรก็ต้องยอมรับจิตใจแม้จะเป็นของมีคุณค่ามากก็ต้องทุ่มลงไปให้สิริเขาเอา ให้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในธานในฐานเผาเอาเพราะอำนาจแห่งกิเลสพัให้หลงเข้าไปให้มันเผาเนี่ยนี่จึงว่าเป็นเรื่องทั้งันมากสงครามในโลกไม่มีสงครามใดยิ่งไปกว่าสงครามระหว่างจิตกกบขันที่แสดงต่อกันแลที่กระทบกระเทือนกันความกระทบกระเทือนนี้เคยมีมาแล้วตั้งแต่วันเกิดการเกิดมาเป็นของดีเมื่อไรในขณะที่เกิดก็ออกมาจากช่องแคบ จนสลบสลายไม่รู้สึกตัวจนไม่รู้ว่าทุกเป็นยังไงแล้วพราะความจําก็หายหมดในขณะนั้นนี่ก็เป็นความทุกข์แสนสาหัสอันหนึ่งในขณะที่เกิดขึ้นมาแต่โลกไม่ได้สนใจในความทุกข์ประเภทนี้จึงพากันดีใจในเรื่องความเกิดยินแย้มแจ่มายต่อความเกิดแต่โตกเศ่าาหงอยในความตายความจริงมันก็เรื่องเท่ากันถ้าถถจะพิจารณาให้เป็นเรื่องเท่ากันแล้วไม่มีอะไรขีดแตกกันเลยมี่พอตายแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์บำรุงมนเลยรักษากันมา แล้วก็เป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์เหมือนอย่างเราเรา,เราท่านนที่มองเห็นกันอย่างนี้มันผ่านมาจากทุกที่เรารอดตายด้วยกันทั้งนั้นถ้าพิจารณาตามหลักธรรมชาติตามหลักความจริงแล้วจะไม่มีใครที่ไม่เป็นทุกข์ขนาดที่ตกคลอดออกมามันตกคลอดออกมาด้วยความวทุกข์ทั้งนั้นนี่อันาก็ไม่ทราบความจําก็หายหมดไม่ทราบว่าเกิดมาแต่เมื่อไรวันใดเดือนใดปีใดใครเป็นพ่อใครเป็นแม่พอโตขึ้นมาก็ถึงจะทราบ ว่ามันเป็นพ่อนี่เป็นแม่เกิดวันนั้นเดือนนี้ข็พ่อแม่บอกต่ล่ำเวลาเท่านั้นเท่าน,นี้พ่อแม่บอกคนอื่นบอกถึงจะทราบตัาเองไม่มีทางทราบมันมืดมาโดยลำดับน,นั่นแหละเรื่องจิตมืดด้วยลบความจดจำตของตอนจนหายหายหมดด้วยมันมืดไปหมดนี่เราแสดงเรื่องกองทุกแล้วกระทบกระเทือนกันมาตั้งแต่บ,บัดนั้นน่ะจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีอะไรภูเขาทั้งลูก ลูกไหนมากระโบกระเทือนเราให้รับความลําบากต้นไม้ใหญ่ๆหญ่ที่ไหนมากระโบกระเทือนเราให้ลํบาลบากไม่มีน้อยที่สุดน้อยจะหาหนึ่งก็ไม่มีเช่นต้นไม้ล้มทับคนนี่น้อยหาหนึ่งก็ไม่มีไอ้ที่ขันล้มทับเรานั่นสิทับอยู่ทุกผู้ทุกคนทับอยู่ตลอดเวลาการพายืนพาเดินพานั่งพานอนพาขับพาถ่ายพา,า,ารับพานอาหาร หาโน่งพาห่มเพราะอะไรเพราะเรื่องมันทับคนไม่ไหวต้องหาทางออกหาทางบันเทากันแล้วอยู่กันด้วยการบันเทาใจจิตมันไม่อยู่ในจุดนี้มันจึงไม่เห็นโทษของโทษที่มีอยู่ภายในตัวเองจิตมันพุ่งเพ้อเหิมไปโน้มไปคว้าอนาคตเป็นลมเป็นแรงบ้าดมโนภาพเปนโน่นหวานั่นจะดีอันนี้จะดีจะลืดเรืองมันเทิงที่นั่นจะสุขที่นี่จะสบายจิตมันเพิดเพลินเปนโน่นเสียมันลืมความทุกข์ที่มีอยู่กับตัวทั้งทั้งที่ มีอยู่ตลอดเวลานั่นแหละแต่เราไม่สนใจมันก็เหมือนไม่มีนะนีแต่ว่าเราเหลืองหรือไม่เหลืองของจินมีอยู่แสดงอยู่ความว่าทก,กเทือนั้นท่านในขันมีอยู่ทําไมไม่เห็นโทษของมันที่มันก็ทกเทือรตลอดเวลาถ้าเราจะหวังว่าความเพลิดเพลินอะไรจากสิ่นลอานีิราว์ยิ่งขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยแล้วก็ยิ่งไปใหญ่ ยิ่ทับยิ่งผมเข้าทุกด้านทุกแง่ทุกมุมทีเดียวอวัยวะส่วนไหนเป็นทุกประการเป็นไฟ้วยกันหมดเผากัมาที่จิตใจถ้าจิตใจได้มีทำเป็นเราะเครื่องป้องกันแล้วแล้วก็เป็นไฟปวยกันกับธาตุขันยิ่งมีความทุกร้อนและยิ่งเป็นไฟกองที่ร้อนที่สุดยิ่งกว่าธาตุขันได้อีกเพราะความหลงรู้เท่าไม่ถึงการนี่ลองคิดดูนี่แหละที่เรียกว,ว่าสงงขามให้พิจารณาอย่างนี้ แล้วที่นี่ถึงราจะตายล่ะขนาดไหนไม่ไม่เหมือนเกิดเกิดมันความจํามันก็ไม่มีสภาพของเด็กก็เป็นอีกอย่าง,ง,ท,งทั้งที่ทุกข์ความจดจำเหล่าน,นั้นก็ไม่ไม่ค่อยมีความรู้ดังสาภาวะเกี่ยวกับโลกของทุกข์เด็กก็ไม่ค่อยมีมากท,ท,ทั้งที่ทุกข์เหมือนกันก็ตามแต่ที่ตอนเป็นผู้ใหญ่เราเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเขานั่งหนักเนี่นเป็นยังไง เราจะตรงจิตลงที่ไหนเข้ามันมีแต่ไฟทั้งนั้นถึงวันะสุดท้ายมันเป็นด้วยกันหมดเป็นไฟทั้งกองเลยในขันธาตุขันทั้งร่างกายทั้งล่างเนี่ยมันเป็นไฟด้วยกันหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่างแต่ก็ไม่ได้เป็นไฟทั้งนั้นนี่เราจะตรงจิตลงตรงใจลงได้ยังไงถ้าไม่ฝึกพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันเสียตั้งแต่บัดนี้การพิจารณาให้รู้เรื่อง นมความจริงเข้ามันก็ทําความเข้าใจายอย่างที่เราทราบานที่เคยแสดงให้ฟังรูปเป็นรูปไม่ใช่เรานี่เป็นความจริงมันจริงอย่างหาอะไรเทียบไม่ได้เลยจริงอย่างสุดส่วนเวทนาเป็นเวทนาคือทุกขนาดไหนก็เป็นเรื่องของทุกแม้แต่ทุกเองมันยังไม่ทราบความหมายของมันเราเราไปให้ความหมายของมันทําไมเราไปแบบความหมายของมันมาไว้ในหัวอกของเราให้ทุกทําไม ตั้งแต่ทุกขเวทนามันยังไม่ทราบความหมายของมันแล้วมันไม่ทราบว่ามันเป็นทุกขเวทนามันไม่ทราบมันให้รแก่ผู้ใดมันเป็นความจริงอันหนึ่งล้วนๆตามหลักธรรมชาติของมันโดยตัวมันเด็น็ไม่ให้ความหมายตัวเองแลวไม่ทราบความหมายตัวเองเราเป็นทํรมาติจึงต้องไปให้ความหมายมันแล้วไปแบกความหมายนั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองนี่ก็แสดงว่าเราโง่นะถ้าเราทราบเอย่างนี้แล้วเราก็ให้เขาเราก็เข้าใจว่านั้นเป็นเวทนานั้นเป็นทุกข์อันหนึ่งเราผู้รู้ผู้ดูนี้เราจะดูให้เห็นจนกระทั่งถึงสุด จุดสุดท้ายของทุกอันนี้ว่ามันจะแสดงไปถึงไหนมันเกิดแล้วมันก็ต้องดับเหมือนกันไม่ดับในขณะหนึ่งก็ดับในขณะหนึ่งสุดท้ายเรายีทางดับมันก็ดับในขณะที่ตายนะเนี่ยหลักสําคัญมีอยู่สองจุดร่างกายทาั้งร่างนี่แล้วก็แบกทั้งทั้งที่ทุกข์ท่างที่เป็นไฟแล้วก็แบกว่าเป็นเราเป็นของเรา,าการแยกไม่ออกเท่าที่จะนาเมื่อเราทราบท่านว่าร่างกายเป็นร่างกายร่างกายเป็นธาตุอันหนึ่งต่างหาก มโนธาตุคือใจนี้เป็นธาตุอ,อันหนึ่งต่างหากไม่ใช่อันเดียวกันแม้จะอาศัยกันอยู่ก็ตามเช่นเดียวกับเราอยู่ในบ้านในเรือนบ้านเรือนต้องเป็นบ้านเรือนเราเป็นเราไม่ใช่อันเดียวกันแต่อาศัยกันอยู่เพียงเท่านั้นหนึ่งนี่เป็นความเห็นอันถูกต้องที่ระหว่างจิตกับร่างกายก็เหมือนกันแม้จะอาศัยกันอยู่เราก็เป็นเราคือจิตอมัยวะคือร่างกายก็เป็นร่างกายเวทนาก็เป็นเวทนาเป็นแต่เพียงว่าจิตเป็นผู้รับทราบ ในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นสุขเป็นทุกข์รับทราบแล้วเราก็มีปัญญาเป็นเครื่องป้องกันตัวเราอีกว่าเวทนาไม่ว่าจะเพียงเกิดขึ้นเท่าเพียงเท่านีน้ถึงจน้เกิดขึ้นมากกว่านี้จะมาตั้งเวทนาทนไม่ไหวมันจะแตกลงไปก็ต้องเป็นเวทนาอยู่วันด่างค่ำเวทนาเกิดเวทนาตั้งอยู่เวทนาดับมีเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นถ้าเราไม่เอาเราเข้าไปแทรกแล้วมันมีเท่านั้นตามความจริงนี่เป็นขัน้นเลยเป็นข้อหนึ่งที่เราจะทําความเข้าใจให้กับสิ่งนี้โดยถูกต้อง ถ้าทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้อง,ง,งโดย้วยปัญญาของเราแล้วถึงจะอยู่ในท่ามกลางกองไฟก็ตามคือธาาุาันี่เป็นเหมือนไฟแต่เขาไม่ให้ไม่ได้ทราบความหมายตัวเองว่าเขาเป็นไฟเราพูดเพื่อแก่เรานั่นเองอ้าวอยู่ในท่ามกลา,างกองไฟเราไม่เป็นไฟด้วยจงังหวะแต่เราเป็นเรารู้ทุกสิขของอ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นเอาตั้งอยู่ก็รู้มากน้อยเช่นไรรู้ความรู้นี้ไม่ได้อาภัพมีรู้อยู่ตลอดเวลาขอให้มีสติเถอะ ชาะชาคนตลอดสายอ้าวทนไม่ไหวหรือเวทนานี่ขึ้นขนาดไหนทนไหวอาแตกแตกเวทนาดับไปผู้รู้นี่มาในดัดบผู้รู้นี่คือใจใจมีปัญชาที่ไหนไม่ดบับไม่มีการดับตั้งแต่นั้นเลมาจิดท่องเที่ยวเ,เกิดน,นับตั้งแา่กก็คือใจดวงนี้เองเป็นเพียงว่าไปตามบุญตามกรรมตังตนถ้าเราพิจารณาทางทางด้านปัญญา,านิจิตรขอเราจะแน่วลงสู่ความจริงไม่สะทุกสะท้านกับทุกเวทนาที่เกิดขึ้นทังยาที่เป็นหมายว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรา ็วความหมายความหลอกเนี่ยเขาก็ทราบว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมามาหมายมาหลอกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างไรเราจะเกิดเราจะตายหมายไปทําไม่เรื่องทาเรือนการน้องเขามีการประชุมหรือการผสมขเขา้าแล้วมีการตั้งอยู่มีการถนาแต่ช้ำเรื่องของเขาอยากแเะกันทั้นยอเขาจะไปแบกไปหามเขาถ้าเขาอยู่ตามความจริงของเขาเมื่อเขาทนไม่ได้เขาจะแตกให้เขาแตกไปนั่นเป็นทางหลวงเราจะไปปลูกบ้านผูเรือนขวางบ้าน สงองถนนหลวงไม่ได้เป็นโทษอันนี้เรื่องคติธรรมนาก็คือความตายเกิดแล้วต้องตายนี่ทางต้นทางคือความเกิดปลายทางก็คือความตายกลางทางคือความทุกข์ความลําบากที่เป็นามาอย่างที่เราเห็นนี่แล้วนี้มันมีแต่กองทุกข์ทั้งนั้นในท่านในขันนี้มีอะไรที่ให้เป็นความสุขความสบายถ้าเราไม่ประกอบขึ้นภนารกิจใจเราให้เป็นความลื่นลึงด้วยพลังนความดีของเหล่านี้หาความสุขไม่มีในขันอันนี้หรือในโลกอันนี้จะไม่มีใครเจอความสุขเลย นี่วิธีพิจารณาหรือรอบกันระหว่างกองทุกข์กับเราวิญญาณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเหมือนกันพิจารณาเห็นตามเป็นจริงอะไรจะเกิดมากน้อยให้รู้ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้นมากน้อยให้รู้ตามความจริงของมันเราเป็นเราทุกขเป็นทุกขแท้ๆไม่เป็นอย่างอื่นหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้นความจริงเป็นอย่างนั้นย้ำกันลงที่ตรงนี้พิจารณาจนคล่องแคล่ว ถอยหน้าถอยหลังย้อนหน้าย้อนหลังกลับไปกลับมาพิจารณาเนี่ยเรียกวเป็นหินรับปัญญาพิจารณาเราจะเอาเพียงผลเดียวหยุดให้จิตของเราปัญญาของเราหมุนอยู่กับทุกเวทนาเกิดขึ้นมากเท่าไรกำหนดให้มันรู้ทันโดยลําดับลําดับไม่ให้เผลอไม่ให้หลงมันให้มันแยกกันออกได้อาตายก็ตายแต่เกิดสบายเลยนี่คืออยู่สบายตายสบายนานแยกกันได้ไม่ไฟนอกบ้านเข้ามาไหมในบ้านเราไม่ให้ไฟ ในธาตุในขันที่มันเป็นการกำจังม,มันมาไม่ติดใจของเราให้เดือดร้อนไปตามนี่คือวิธีดำเนินวิธีแก้ทกุกวิธีรู้เท่าทุกวิธีถอนทุกไม่ให้ทุกคำภายในร่างกายที่เกิดขึ้นอันเป็นทุกเวตนานั้นเข้ามาเผาโดนจิตใจของเราเราก็อยู่สบายท้าสุขจิตนี้เป็นสาระอันสําคัญไม่ได้มนี้แต่มีสลายไปเช่นเดียวกับร่างกายธาตุขันเหล่าน,นี้น เธอจะงวนรักษาอันนี้ไว้ให้ดีด้วยสติด้วยปัญญาของเราเราไม่ได้ล่มจมไปร่างกายจะแตกก็เป็นเรื่องร่างกายแตกเอาจะว่าร่างกายล่มจมไปก็ล่มจมไปลงหาดินน้ำลงไปของเขาจิตใจไม่ล่มจมไม่แตกไปด้วยจิตใจไม่ทิ้งหายเพราะนนั้การตายจึงเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ไปล่มจมกันผู้ปฏิบัติเพื่อความพื้นภูตัวเองจะไปล่มจมอย่างนั้นได้ยังไงมีแต่ชงตัวไว้ได้ ด้วยความภูมิใจของเราเองนี่จิตเมื่อมีความป้องป้องกันตัวได้มีการรักษาตัวได้ในปัจจุบันเฉพาะอย่างยิ่งขนาดที่เป็นทุกข์มากถึงวาระจนกระทั่งถึงวาระคือตายเรามีการป้องกนันหรือมีการพิจารณาเราได้อย่างรอบครอบขอบคิดแล้วไปไหนก็ไปเธอร่างกายแตกแตกไปอันนี้เป็นผู้ป้องกันตัวได้แล้วอยูได้หลักธรรมชาติของเัวเองผู้ป้องกันตัวได้ได้นีนแล้ว,เป,ลวเป็นผู้ปลอดปลอดภยัย ทั้งจะไปที่ไหนก็ไปเลยเมื่อเป็นผู้ปลอดภัยอยู่กับตัวแล้วไปไหนก็ปลอดภัยมันเป็นหลักสำคัญนี่การปฏิบัติธรรมให้เห็นผลประจักษ์อย่างนี้และต้องเห็นเมื่อปฏิบัติอย่างที่ว่าไม่เป็นอย่างอื่นไปได้เลยให้มันเข้มข้นจิตใจของเราใจตายใ,ใ,ให้เป็นจะไปอ่อนแอจะไปท้อถอยทุกเวทนามันเคยมีมาดั้งเดิม ครจะท่อถอยไม่ท่อถอยประมาณนั้นก็เป็นผู้กขเวทนาไม่เกิดประโยชน์อะไรกับความทอถอยนอกจากจะมาทับผมเจ้าของเท่านั้นเองนี่เดียวาสงสงครามสงครามจิตสงครามขันอันเป็นสงครามใหญ่โตยิ่งกว่าอะไรแล้วพูดถึงเรื่องกองทุกอันนี่แหละคือกองทุกันแท้จริง ที่เรารับผิดชอบเรากระทบกระเทือนหรือกระทบกระเทือนกับเราอยู่ตลอดเวลาคือธาตุคือขังคือกิเลสอาสวะซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานี้เท่านั้นไม่มีอันใดที่จะมาทําให้เราได้รับความเดือดร้อนภูเขาทั้งลูกก็เป็นภูเขาไม่เคยมาทับใครออกินผ้าอากาศพวกอยู่กลางสภาพองเขาแต่ผู้รับกองทุกข์ทั้งหลายก็คือธาตุคือขังคือจิตใจของเรานี้เป็นผู้รับขึนอย่างนั้นรับเป็นทัญญาอารมณ์ ร้อนมากหนาวมากเรายุ่งไปหมดตอ,อนนะั้นเราเจ็บนั่นปวดน,น,นี้นั่นขนนั้นขันจะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรก็เรือนของโรคมันเป็นโรคความแปรสภาพอนนีิจังทุกขังการนี่คือโรคชนิดหนึ่ง,งมีเต็มตัวเราแล้วจะไม่เขาแสดงตัวได้อย่างไรอันใดที่มีไม่ต้องแสดงตามเรื่องของมันเราที่มีสติปัญญาก็ให้ทราบตามเรื่องของมันมันก็ไม่เสียท่าเสียทีให้เขาเราพิจารณาอย่างนี้จิตใจเรายิ่งจะมี ความเด่นดวงขึ้นมาโดยลำดับเกิดความกล้าหารทองใสก็ชัดเจนกล้าหาญก็ล้าหานเห็นจิตเป็นอันหนึ่งจากขันอย่างชัดเจนก็ไม่ทราบเมื่อเป็นเชนี้แล้วก็ไม่ทราบจะไปหวั่นไหวกพอะไรมันแน่วแน่ด่พายในจิตใจมีหลักใจมีเรือนใจมีเกราะป้องกันจิตใจ แม้จะอยู่ในข่ามกลางแห่งกองเพลิงคือทุกกเวทนาทั้งหลายที่เป็นอยู่ในขันนี้ก็สักแต่ว่ารับทราบกันเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะมาทําจิตใจให้ร่วจมรเสียหายไปเพราะทุกกเวทนาทนั่นเลยถ้าเราไม่ประทำคมสาหาสจะเราเพราะคามหลงนี้เท่านั้นฉะนั้นจึงต้องเอาปัญญามาใช้พิจารณาให้รอบครอบกับสิ่งนี้นโลกนี้มันโรคเกิดโรคเกิดตายไม่ใช่โรคอื่นโรคใด ไปที่ไหนมันก็มีปา่าช้าเหมือนกันหมดเราจะหลบหลีกสุดตัวนี้ไปไหนจะไม่พ้นความตายความเนี่ยมันเป็นเหมือนกันหมดเรื่องเท่ากาันผิดกันกบไว้ร่ำเวลานิดหน่อยเท่านั้นความจริงนี่มันเท่ากันถ้าพิจารณาเราต้องสู้หาที่หลบที่หลีกไม่ได้ต้องสู้จนกระทั่งเข้าใจแล้วนั่นแหละคือวิธีการหลบหลีกเข้าใจอย่างเต็มที่ก็หลบหลีกได้อย่างเต็มตัวลอดทัยได้อย่างเต็มใจ ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยต่ตอตนเองเราเชื่อที่เลตและเชื่อมานานคราวนี้เรากําลัง่ายเทวที่เลตออกทํารอบมาทารอบคอกที่เลเอตออกเชื่อธรรมเชื่อพระพุทธเจ้าคือกัดกไว้ชอบยินไม่มีผิดไม่มีพลาดอธิษฐานตามพระองค์แล้วแค่ค่า,ากรอบไทยไม่มีอะไรเข้ามาเหยียบย่ำทำลายจิตใจดูก็เป็นสุข ปลอดภัยไอก็ไม่มีใครมีเดงเพราะตัวปลอดภัยอยู่กับตัวเองตัวเองรักษาตัวด้วยดีแล้วไปไหนก็ไปพบไหนก็พบเอถอะผู้ที่มีรมคลองใจต้องทั้งสุขทั้งน้นไม่มีอายุธรรมาล่มมาจมความล่มความจมมันสร้างกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาส่วนหาสาระไม่ได้ในตัวมองดูตัวแล้วเป็นหาสาระไม่ได้เลยนั่นแหละที่สร้างความล่มจมความดีเราสร้าง้เห็นอยู่ประจับกัจจัยของเราอย่างชัดเจนแบนี้ ันจะร่วม็มไปที่ไหนม,มีแต่ความสุขก,กายสบายใจที่ไหนก็สบายอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมเห็นคุณค่าเป็นคุณค่าเห็นประจักษ์กับใจของผู้ปฏิบัติเราเกิดมาแลพบนี้ได้พบพระพุทธศาสนาในพระพุทธปฏิบัติเต็มิสติกําลังความสามารถคนที่ไม่มีศาสนาหาหลักหาแหล่งไม่ได้น,นั่นแหะร้อยจะหาทั้ง สักหนึ่งมันมีเหรอเราเที่ยวกันทั้งโลกนี่ร้อยครับตอนหนึ่งมันก็ไม่มีนะยุ่งกันหาแต่ความสุขแต่ไม่ปรากฏว่าใครเจอความสุขเจอตั้งแต่ทุกกันทั้งนั้นไปที่ไหนบนอื้อ้งหมดทั้งโลกทำไมทำไมจริงเป็นอย่างนั้นก็มันไม่หาในจุดที่ควรจะเจอแล้วมันจะเจอได้ยังไงหาจุดที่เจอสิพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้ว เจอแล้วถึงจะนาสิ่งที่ทรงค้นพบแล้วนั้นมาสอนโลกโลกปฏิบัติตามนั้นจะผิดหลังไปที่ไหนเพราะเป็นจุดอันเดียวกันกับพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นและทรงพบมาแล้ววิธีการก็วิธีการอันเดียวกันสิ่งที่จะให้พบก็คืออันเดียวกันไม่ใช่เป็นอย่างอื่นอย่างใดไม่มีก่อนมีหลังความจริงนั้นเป็นจริงเหมือนกันหมดใครจะปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้พระพุทธเจ้าปรินิพพันธ์แล้วก็ไม่ขัดข้อง เพราะทางเดินได้ประทานไม่แล้วคือปฏิปทาเครื่องำเนินยถึงความสิ้นทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของสัตว์ผูมีศาสนาก็มีทางที่จะพ้นทุกข์ไปได้โดยลำดัแบภบูไม่นี้นั่นสิหลักใจไม่มีเดือนใจไม่มีสาระของใจไม่มีสาระของใจไม่มีเอาจ่ภายนอกเป็นสาระทายแล้วก็หมดคุณค่า เอาความสุขไปไว้กับสิ่งนู้นสิ่งนี้ไปไล่กับโลกนั้นโลกนี้ทวีตันทวีตนี้วัตถุสิ่งของเงินทองนั้นนี่เอาความสุขไปไว้นูน้นเอาจิตใจไปไว้กับนูน้นพอนน้นสลายตอนนั้นหมดท่าถึงนั้นไม่สลายเวลาเราจะตายก็หมดท่าอีกหาความเป็นสาระไม่ได้เลยนั่นเนี่ยเรียกว่าคนขาดที่พึ่งเราไม่ใช่คนเช่นนั้นกำลังสร้างที่พึ่งภายในจิตใจ พึ่งภายนอกเราได้พึ่งมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้อาศัายมาพอ,อสมควรพอรู้หนักเบาของมันแล้วทีนี้เราจะสร้างสาระสาคัญขึ้นภายในจิตใจที่เรียกว่าอัตตะสมบัติหรืออริยภาพขึ้นภายในจินตใจทุกสนอันเป็นภัพอันประสนนี้ให้สมบูรณ์พูนิุดขึ้นเดิมห่ะผมขอให้มีความพยายามพยายามมากน้อยหนักเบาเพื่อเราทท้านั้นความลำบากลำบ,ลำบนเราอยากถือว่าเป็นอุปสรรค มันจะเป็นมันจะจะถือว่าเป็นอารมณ์จะเป็นรูปศสรร์ต่อการดาเนินของเราอันใดที่จะควรเป็นประโยชน์แก่เราในขณะนี้ขณะใดก็ตามหรรีบเร่งควนขวายเพราะความตายนั้นน่ะเป็นสัญญาไว้แล้วกับเรามาต้องตายแน่ๆนะนะแต่ไม่ได้บอกวันเวลาเท่านั้นเราจะนอนใจได้ที่ไหนว่าวันไหนวันจะตายเราทราบจะว่าจะตายเช็นสัญญาไว้แล้วตีกลางไว้แล้วกับเราทุกคนแต่วันเวลาไม่ตีเรายังจะนอนใจหรือเขาไม่ตีวันเวลาเขามาเอาเมื่อไหร่ก็ได้เป็นเมื่อไหร่ก็ได้ รีบจะตั้งแต่บัดนี้อเชลปิจมาตับปังโภชญยามะานังสุเวนัหิโนสังรันเตนะมะห้าเตยเยนวะัติมาควรทํากิจที่เป็นผลประโยชน์เป็นสาระสําคัญแต่ตนเสียในวันนี้ไม่ควรคหํหนึงถึงวันนั้นวันนี้เพราะความตายที่เป็นเหมือนพญามัจุราชนั่นน่ะไม่ได้กําหนดเวลาว่าจะมาเมื่อ,อไรถ้าสายบ่ายโมงอะไรไม่ว่า ถ้ามีใครที่จะอไได้นกนได้ปัญญาเฉลียจะหนาขนาดไหนก็ไม่พ้นเรื่องความตายใหญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะผลต,ตน้นต้นคพือต้นเหตุมันเกิดขึ้นมาความเกิดเป็นขึ้นมาแล้วความตายจะไม่มีนั่นเป็นไปไม่ได้เราทำเฉี่ในบ,บนัดนี้อย่านอนใจ กลางคืนกลางวันมันมีเพียงมืดกับแสงเท่านั้นเราอย่าไปซ้าคำนั้นหมายอย่าหวังแปลความสุขความเปินกับมืดกับสว่างนั้น้าว่ามืดสว่างนี้จะเอาความสุขให้คนได้จริงๆแล้วเราคนทุกคนเกิดมาพบแล้วความมืดความสว่างบรรดาที่มีในตาความสว่างก็เห็นความมืดก็เห็นทําไมมีความทุกข์จุตเต็มหัวใจด้วยกันหากว่าสิ่งนี้จะเอาความสุขความสบายให้คนตามที่คาดหมายหรือวามโนภาพไวนั้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องโมฆะยางจิตลงในจุดที่จะเป็นทุกข์เพราะทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อแกจ้จุดนั้นแล้วทุกข์จะเกิดขึ้นที่นั่นแหละมาแล้วมันเกิดขึ้นที่ไหนเวลานี้นอกจากเกิดขึ้นในธาตุในขันธ์ในจิตการของเรานี้ไม่มีที่อื่นเป็นที่เกิดของทุกข์แต่ละคนละคนเป็นเรือนรับรองทุกข์ทั้งหมดเมื่อเป็นอย่างนั้นจึงต้องสร้างเรือนรับรองทมขึ้นมาด้วยสติปัญญาศรัทธาความ เชื่อความน,นสายความภาความเปลี่ยนขึ้นในสถานที่แห่งเดียวกันแล้วกําจัดสิ่งที่มืดมนอ,อนตรการทั้งหลายนี้ออกเหลือแต่ความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นภายาในจิตใจผู้นั้นแหละการคืนก็ตามการวันก็ตามเป็นผู้มีราตรีอันเดียวเท่านั้นนานนันว่าคือมีความสว่างสว่างอยู่ตลอดเวลาไม่ไดิยมว่าเป็นกลางวันกลางคืนอ,อู้ที่ใจนั่นแหละคือผู้มีหลัก ภู้มีอริยรั์ผู้มีความสุขชกู่ที่ใจนะการแสดงก็เห็นสมควรจึงขอจิตเกันท้